สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะโบจะมาเล่าถึงการเตรียมผนังมดลูกแล้วก็การดูแลร่างกายนะคะ ก่อนที่จะวางตัวอ่อนนะคะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ตอนนี้โบอายุ 40 ปีนะคะ ซึ่งตอนนี้โบกำลังตั้งครรภ์ได้ 6 เดือนแล้วนะคะ มาจากการทำ icsi หรือที่เรียกว่าเด็กหลอดแก้วนะคะ เป็นการทำครั้งเดียวก็ตั้งครรภ์เลยนะคะนำเอาสิ่งต่างๆที่โบได้ศึกษาแล้วก็เตรียมตัวตอนที่โบทำนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆแม่ๆทุกคนที่สนใจนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้โบด้วยนะคะ การเตรียมผนังมดลูก เตรียมดูแลสุขภาพร่างกายเพื่อที่จะวางตัวอ่อนให้ติดเนี่ยนะคะ นอกจากจะมาจากคำแนะนำของคุณหมอโดยตรงแล้วนะคะ โบก็ได้ไปศึกษาอ่านมาจากหลายๆที่นะคะ ดูตัวอย่างจากแม่ๆหลายๆท่านนะคะ ที่เขาวางตัวอ่อนแล้วติดนะคะ ว่าเขามีการเตรียมตัวกันยังไงบ้างนะคะ เอามาปรับใช้กับตัวเองนะคะ อะไรที่ คิดว่าทำได้ไม่ลำบากจนเกินไป ไม่ได้ส่งผลเสียกับสุขภาพของเรานะคะ โบก็เลือกที่จะเอามาใช้นะคะ การวางตัวอ่อนของโบนะคะ เป็นการวางตัวอ่อนรอบแช่แข็ง หลังจากที่โบผ่านกระบวนการกระตุ้นไข่นะคะ โบเก็บไข่ออกมาได้ทั้งหมด 19 ใบ ปฏิสนธิจนกลายเป็นตัวอ่อนระยะบลาสโตซิสนะคะ ได้ทั้งหมด 8 ตัวอ่อน จาก 8 ตัวอ่อนนั้นนะคะ โบตัดสินใจที่จะนำ 5 ตัวอ่อนที่เกรดสวยที่สุดไปตรวจโครโมโซมเพื่อให้ได้ตัวอ่อนที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็คัดกรองในเรื่องของเด็กดาวน์ซินโดรมเด็กปัญญาอ่อน จาก 5 ตัวอ่อนก็ผ่านทั้งหมด 3 ตัวอ่อนนะคะ ตอนนั้นนะคะ คุณหมอก็ได้ตรวจผนังมดลูกแล้วพบว่า ผนังมดลูกของโบตอนนั้นก็ยังไม่พร้อมเลยนะคะ ยังคงต้องใช้เวลาในการเตรียมผนังมดลูกอีกประมาณเกือบๆ 3 เดือนนะคะ ถึงจะได้ไปวางตัวอ่อนกัน เท่าที่โบศึกษามานะคะ การวางตัวอ่อนให้ติดเนี่ยปัจจัยสำคัญเลยคือเรื่องของผนังมดลูกนะคะคือผนังมดลูกจะต้องสวยไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปอยู่ที่ประมาณ 8-10 มิลลิเมตรมีการเรียงตัวสวย 3 ชั้น เห็นเส้นตรงกลางชัดเจน ผนังมดลูกสะอาด ไม่มีประจำเดือนตกค้าง มีเลือดไหลเวียนดีนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ร่างกายต้องแข็งแรง การรักษามาตรฐานน้ำหนักให้คงที่ เรื่องของความเครียดนะ เราจะต้องไม่เครียดนะคะ เพราะว่าความเครียดเนี่ยส่งผลให้ฮอร์โมนของเราแปรปรวน แล้วก็ส่งผลไปถึงการตั้งครรภ์นะคะ การเตรียมตัวเพื่อที่จะวางตัวอ่อนของโบก็มีดังนี้นะคะ 1 โบก็ยังคงออกกำลังกายอยู่นะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปเรื่องการกระตุ้นไข่นะคะ ก็จะพบว่าโบเนี่ยมีการ ดูแลสุขภาพร่างกายโดยการออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะคะ ประมาณวันละ 3 กิโลนะคะ ซึ่งทำมาตั้งแต่ก่อนที่จะกระตุ้นไข่แล้วนะคะ แล้วก็พอถึงช่วงของการกระตุ้นไข่เราก็ต้องงดการออกกำลังกายไปนะคะ แล้วก็พอเก็บไข่เสร็จ พักฟื้นร่างกายให้หายจากอาการหลังเก็บไข่นะคะ โบก็กลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำต่อเนื่องกันมานะคะ จนถึงช่วงที่ใกล้ๆจะวางตัวอ่อนนะคะ เราก็ต้องงดไปนะคะ ก่อนวางตัวอ่อนประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ก็คืองดการออกกำลังกายไปนะคะ ข้อที่ 2 โบจะกินน้ำมะกรูด อันนี้มาจากญาติผู้ใหญ่บอกมานะคะว่า ให้ลองกินน้ำมะกรูดดู น้ำมะกรูดช่วยให้ตั้งครรภ์ได้ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจนะคะว่าเอ๊ะจริงไหมนะคะ โบก็ลองไปหาอ่านตามบทความต่างๆนะคะ ถ้าเป็นบทความจากโรงพยาบาลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่พูดถึงเรื่องของมะกรูดนะคะ แต่ว่า พอไปดูตัวอย่างตามกระทู้นะคะของแม่ๆหลายๆคนนะคะ ก็พบว่าหลายๆคนเนี่ยตั้งครรภ์มาจากการกินน้ำมะกรูดนะคะ น้ำมะกรูดที่โบกินนะคะ จะเป็นแบบที่ซื้อลูกมะกรูดจากตลาดนะคะ มาเป็นลูกๆ แล้วเอามาคั้นกินเองที่บ้านนะคะทานประมาณวันละ 3-4 ลูกนะคะ ถ้าเกิดมะกรูดน้ำน้อยก็จะ 4 ลูกเลยนะคะ คือใหม่ๆเนี่ยอาจจะกินลำบาก เพราะว่ามันรสชาติมันแบบทั้งเปรี้ยวทั้งฉุนทั้งขม เคยเอามาลองผสมน้ำค่ะ แต่รู้สึกว่าทำให้กินลำบากมากกว่าเดิม เพราะว่าเหมือนมันกินไม่หมดแก้วสักทีอะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้วิธีกินแบบเพียวๆเลย แล้วก็เตรียมน้ำเปล่าไว้แก้วหนึ่ง คือพอ กินน้ำมะกรูดเข้าไปแล้วก็เราก็กินน้ำเปล่าตามเข้าไปเลยค่ะ กินแบบไม่ต้องรับรู้รสชาติมานะคะ ก็สักพักหนึ่งมันก็จะชินแล้วมันก็จะกินได้นะคะ น้ำมะกรูดเนี่ยคือก็กินมาทุกวันเลยนะคะ จนแบบถึงวันที่ใกล้ๆจะวางตัวอ่อนเลยนะคะ ถ้าตามความรู้สึกส่วนตัว คิดว่ามะกรูดเนี่ยน่าจะมีส่วนช่วยในเรื่องของผนังมดลูกได้มากเลยนะคะ เพราะว่า ตอนที่กระตุ้นไข่คือโบก็ยังไม่ได้กินน้ำมะกรูดนะคะโบมากินตอนที่จะเตรียมผนังมดลูกเนี่ยแหละ ก็คือตอนนั้นก็กินอยู่ประมาณ2เกือบ3 เดือนนะคะ ก็พอตอนหลังที่คุณหมอตรวจผนังมดลูกอะค่ะ ก็คือคุณหมอบอกว่าผนังมดลูกมันสวยขึ้นนะมันเห็นถึงการเรียงตัว3ชั้นนะ แล้วก็แบบ ดู สวยขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ ก็อันนี้เพื่อนๆคนไหนสนใจลองกินดูก็ได้นะคะ ข้อที่ 3 โบจะกินน้ำผักผลไม้ปั่นสดแบบไม่แยกกากนะคะ แล้วก็ไม่เติมน้ำตาลไม่เติมน้ำเชื่อมนะคะ คือกินเพื่อให้ร่างกายเราแบบว่าได้สารอาหารมีประโยชน์ได้วิตามินจากผักผลไม้นะคะ เราก็เลือกเอาผักผลไม้ที่ไม่หวานมาก แล้วก็มีกากใยนะคะ อย่างเช่น สับปะรด แครอท ส้ม แอปเปิ้ล ฝรั่ง ขึ้นช่าย คือเรื่องน้ำผักผลไม้ปั่นเนี่ยโบก็กินมาตั้งแต่ตอนช่วงที่เตรียมกระตุ้นไข่แล้วนะคะ คือมันช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ทำให้ท้องไม่ผูกเลยนะคะ ขับถ่ายได้ทุกวันเลย แล้วก็ร่างกายเราได้รับวิตามินที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ข้อที่ 4 โบกินน้ำเปล่าเยอะมากๆนะคะ โดยที่จะกินน้ำเปล่าแบบไม่เย็นนะคะ วันหนึ่งให้ได้ 2-3 ลิตร ช่วยในเรื่องการขับถ่ายด้วย แล้วก็น้ำเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ยาของคุณหมอดูดซึมแล้วก็ออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มที่นะคะ ข้อที่ 5 ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงพวกอาหารที่เป็นของหวานหรือว่าของทอดที่มีไขมันนะคะ ก็พวกเครื่องดื่มกาแฟเย็นชาเย็นชานมไข่มุกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงไปเลย ซึ่งอันนี้โบก็ทำมาตั้งแต่ช่วงที่กระตุ้นไข่แล้วเหมือนกันนะคะ ข้อที่ 6 ก็คืออย่านอนดึกนะคะ เป็นคำแนะนำจากคุณหมอตั้งแต่เริ่มปรึกษาครั้งแรกเลยนะคะ ว่าควรจะเข้านอนก่อน 4 ทุ่มนะคะ แล้วก็พยายามนอนให้ได้วันหนึ่งเนี่ย 7-8 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราพักผ่อนได้อย่างเต็มที่นะคะ อันนี้ก็คือปฏิบัติมาตั้งแต่ตอนที่เริ่มไปพบคุณหมอแล้วนะคะ ข้อที่ 7 ก็คือเราจะต้องพยายามไม่เครียดนะคะ ก็อันนี้อาจจะทำยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะหาวิธีผ่อนคลายให้กับตัวเองยังไงบ้างนะคะ จริงๆเรื่องของการออกกำลังกายก็ช่วยคลายเครียดได้อย่างดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็นอกจากเรื่องออกกำลังกายนะคะ ก็คือโบก็จะสวดมนต์ก่อนนอน ทำบุญในแบบที่เราศรัทธานะคะ ความสุขใจสบายใจ สร้างกำลังใจให้กับตนเองนะคะ ข้อที่ 8 อันนี้ก็สำคัญมากๆเช่นกันนะคะ ก็คือว่าบางคนเนี่ยอาจจะกินยาอะไรบางอย่างเป็นประจำเพื่อรักษาโรคของตัวเองนะคะ อย่างตัวโบเองเนี่ยโบจะกินยาเคลือบกระเพาะอยู่บ่อยๆนะคะ ยาที่นอกเหนือจากยาที่คุณหมอบอกนะคะ คือเราจะต้องเอาไปถามคุณหมอให้หมดเลยนะคะว่าอะไรกินได้กินไม่ได้นะคะ อย่างตัวโบเองคือโบก็ไปถามคุณหมอว่าพวกยาเคลือบกระเพาะยาลดกรดเนี่ยคือกินได้หรือเปล่า เพราะว่าเรากินอยู่บ่อยๆด้วยนะคะ คุณหมอก็สั่งเลยนะคะว่าจะต้องงดกินไปเลย เพราะว่ายาพวกนี้มันจะทำให้ยาฮอร์โมนของคุณหมอเนี่ยไม่ดูดซึมเลยนะคะ ก็โชคดีมากๆที่เราเอาไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเตือนเพื่อนๆเลยนะคะว่า คือยาอะไรก็ตาม ที่ไม่ใช่ยาที่หมอบอกนะคะ ยังไงก็เอาไปถามคุณหมอให้ดีเลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะเสียดายเนอะถ้าสมมุติว่าเราอุตส่าห์เตรียมตัวมาแล้วก็ ปรากฏว่ายาที่คุณหมอให้มามันกลับไม่ได้ผลนะคะข้อที่ 9 ก็เป็นเรื่องของยาที่คุณหมอให้มานะคะ จะต้องใช้อย่างเคร่งครัดแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ายาที่คุณหมอให้มาเนี่ย คุณหมอก็มีการดูมาให้แล้วว่า ให้เรากินเพื่อที่จะปรับสมดุลในร่างกายของเราสร้างฮอร์โมนในร่างกาย ให้มันเหมาะที่จะวางตัวอ่อนเพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องยาก็เป็น เรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือข้อที่ 10 โบมีการทำเทคนิคพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก่อนที่โบจะวางตัวอ่อน 2 วันนะ โบได้มีการฉีดน้ำยาล้างผนังมดลูก เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผนังมดลูกนะคะ อันนี้เป็นทางเลือกที่คุณหมอแจ้งมาเฉยๆนะคะ เพราะว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วย คุณหมอไม่ได้บังคับนะคะ แล้วก็ไม่การันตีด้วยว่าการฉีดน้ำยาล้างผนังมดลูกแล้ว มันจะทำให้วางตัวอ่อนติดนะคะ แต่คุณหมอก็บอกว่าคือทำเนี่ยก็ไม่ได้มีผลเสียอะไร ตอนนั้นโบกับสามีก็เลยปรึกษากันนะคะ แล้วก็เราตัดสินใจที่จะทำนะคะ เพราะว่าตอนนั้นโบก็มีปัญหา เรื่องของติ่งเนื้อที่มันเกิดขึ้นมาตอนที่กระตุ้นไข่นะคะ คือเป็นติ่งเนื้อขนาดเล็กๆ สร้างความกังวลใจให้เราอยู่นะคะ โบก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้ามันมีอะไรอย่างอื่นที่จะช่วยตรงนี้ ก็อยากจะทำนะคะ ขั้นตอนของการฉีดน้ำยาล้างผนังมดลูกก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ล่วงหน้าก่อนจะวางตัวอ่อน 2 วันนะคะ คุณหมอก็นัดให้เราไปพบนะคะ แล้วก็ วิธีการก็คือเราก็ไปนอนบนเตียงนะคะ ขึ้นขาอย่างปกติเนาะ แล้วก็คุณหมอก็จะใส่เครื่องมือเข้าไปทางช่องคลอดนะคะ แล้วก็ เอาน้ำยาเนี่ยผ่านทางเครื่องมือใส่เข้าไปใน ผนังมดลูกของเรานะคะ ก็ให้เรานอนหงายอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็ชันเข่าขึ้น นะคะ นอนพักอยู่ท่านั้นประมาณ 15 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ 10 ข้อสำหรับการเตรียมผนังมดลูกแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายก่อนที่จะวางตัวอ่อนนะคะ ก็หลังจากที่วางตัวอ่อนมานะคะโบก็ได้กลับมาพักที่บ้านนะคะอีก 7 วัน เดี๋ยวคลิปหน้าโบจะมาเล่าต่อว่า 7 วันหลังจากวางตัวอ่อนนั้นนะคะ มีข้อที่ควรปฏิบัติอะไรบ้าง แล้วก็ ข้อห้ามอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าการปฏิบัติตัวของตัวเองให้ฟังในคลิปต่อไปนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย